ดีครับหลังจากที่บังฟูได้ออกรถไปนะครับ วันนี้ก็ พามา ติดฟิล์ม ใส่ป้ายแดงนะครับ ตัวนี้แต่งจัดเต็มมากครับของบังฟู ด้านหลังเปลี่ยน เป็น กระบะท้ายเป็นคาร์บอนนะครับ ส่วนไฟด้านท้ายก็เปลี่ยนเป็นของตัวท็อปนะครับเป็น แอล อี ดี ด้านบนก็มีสปอยเลอร์ครับ มาด้านข้างก็จะเป็นล้อครับ เปลี่ยนยางแม็ก เดิมๆเป็นตัว S นะครับตัวนี้ เป็น cab โฟร์ เกรด S นะครับแต่ว่าแต่งจน ยิ่งกว่าตัวท็อปแล้วครับ ดูยางด้านหน้าครับ ไฟด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight ครับ พร้อมฝากระโปรงคาร์บอนเป็นของมอนซ่าครับ ด้านหน้าก็เป็นสองเขี้ยว two-tone ยังเป็นตัว เกรด S นะครับแต่ว่าแต่ง ส่วนโลโก้ ISUZU ก็เปลี่ยนใหม่ครับเป็นของไทเทครับ ISUZU มีอย่างเดียวครับที่ ยังไม่เสริมก็คือไฟตัดหมอก ส่วนอย่างอื่นก็เทียบเท่ากับตัวท็อปหมดครับ โอเคครับ ถ่ายมาให้เป็นตัวอย่างดูคร่าวๆกันครับว่า ออกรถด้วยตัวเกรด S ก็สามารถ แต่งเป็นตัวเกรด Z เป็นตัวท็อปได้เช่นกันนะครับ โอเคครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับว่าจะมีรถเกรดในรุ่นไหนออกจากโชว์รูม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ